แฮง เอา สาธุ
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 พ่อใหญ่ผูกแล้วบ่
สาธุ อ่ะ
พ่อใหญ่ผูกแล้วบ่
ผูกก่อนหมู่ละ สาธุ เอากราบลง เอากราบลงนี่ กราบลงนี่ เอากราบ กราบลง กราบ กราบลง บ่งลงไม้ กราบลง เอากราบ มันเหมือนพ่อให้แม่ผูกมาตอน
เออ หาเดินหาแล้ว
เออ อ่ะ ยิ้มใส่ได้ไหม ยิ้ม ยิ้มใส่กล้อง ยิ้มใส่กล้อง พี่ ยิ้มใส่แม่พี่ ยิ้มใส่แม่ทั้งพี่ ยิ้ม อ่ะ ยิ้มเป็นบ่ ฮะ ยิ้มเป็นบ่ ใส่ชุดงาม
เร็วๆ ฟอมา ใส่ละ 30 ลูกเอาไปเลย
โชคดีเด้อ เอาไปนะ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
จำได้แล้ว เอาบ่แม่เนี่ย
จอดซะก่อน รถมาลูก จอดก่อน
เอาไปก่อนดิล่ะ ไป
ขึ้นแสงน่ะ
เอาพอแล้ว